สำหรับในวันนี้ก็ต้องขอสวัสดีและทักทายแฟนๆคอบอลชาวลูกหนังทุกท่านกันก่อน ซึ่งเราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับการวิเคราะห์ฟุตบอลของศุภชัย บอลเด็ดสำหรับในวันนี้ผมก็ได้มีเกม เจ็ด คู่เด็ดๆกับโปรแกรมวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาฝากกัน แต่ก่อนที่เราจะไปดูโปรแกรมใหม่ของวันนี้ ก่อนอื่นเราก็มาสรุปผลงานกับเกมยูโรปาลีกผมก็ได้ฝากให้ไว้เป็นแนวทางในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับซึ่งจากผลงานทั้งหมด เจ็ด คู่ที่ผมก็ได้ให้ไปในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา และมันก็ยังมีถึง สี่ คู่ด้วยกันนะครับที่ยังคงทำผลงานเข้าเป้า ซึ่งก็ยังคงทำให้เราได้บวกกันอย่างต่อเนื่อง โดยคู่แรกก็จะเป็นเกมที่ทางฝั่งของทีมเยือนอย่างกลาสโกเรนเจอร์ในนัดนี้พวกเขาก็บุกไปเก็บ สาม คะแนนได้สำเร็จ จากการเอาชนะเจ้าบ้านอย่างมาโมไปได้ที่สกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ซึ่งในเกมนัดนี้ครับผมก็ให้เลือกเชียร์เลือกลองทางฝั่งทีมเยือนไปที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า และกับผลงานที่ออกมาก็เลยทำให้แนวทางของเราในเกมคู่นี้ก็ยังคงชี้ถูกจุดเข้าเป้าก็ไปแบบจุกๆในคู่แรก เกมคู่ที่สองครับก็จะเป็นเกมที่ทางฝั่งของเจ้าบ้านเฟเนบาเช่เปิดรังรับการมาเยือนของยูนิยงแซงกิลุสซึ่งตอนที่ผมอัดคลิปในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับกับแนวทางที่ได้ให้ไปในคู่นี้ผมให้เลือกเชียร์ไปที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ซึ่งในเกมคู่นี้ทางฝั่งเจ้าบ้านเฟเนบาเช่ก็เป็นฝ่ายเปิดรังเอาชนะยูนิยงแซงกิลุสไปได้ที่สกอร์ สอง ประตูหนึ่งและสำหรับผลการแข่งขันที่ออกมาแบบนี้ก็ยังทำให้แนวทางของเราก็ยังคงชี้ถูกจุดเข้าเป้ากันไปแบบใสๆส่วนคู่ต่อมาครับกับเกมคู่ที่สามซึ่งในเกมนี้แอตเลติกบิลเบาก็สามารถบุกไปเก็บหนึ่งคะแนนสำคัญมาได้จากเกมที่พวกเขาก็บุกไปเยือนกรุงโรมถิ่นของทัพมาป่าโรม่ามาได้ที่สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งซึ่งในเกมนี้ครับทางฝั่งทีมเยือนกว่าจะได้ประตูตีเสมอเราก็ต้องรอจนถึงนาทีที่ แปดสิบห้า ครับและจากผลงานที่ออกมากับแนวทางที่ผมก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนแอตเลติกบิลเบาไปที่เรท ศูนย์จุดห้า มันก็ยังคงทำให้แนวทางของเราในเกมคู่นี้ก็ยังชี้ถูกจุดเข้าเป้ากันไปแบบจุกๆเลยครับส่วนผลงานในคู่สุดท้ายก็จะเป็นเกมที่โอลิมปิกลียงก็เป็นฝ่ายเปิดบ้านเอาชนะโอลิมเปียกอสจากกรีซมาได้ที่สกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ซึ่งกับแนวทางของผมเองในเกมคู่นี้ครับก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้านไปกับที่เรทราคา ศูนย์จุดห้า และสำหรับผลงานที่ออกมามันก็ยังคงทำให้แนวทางของเราในเกมคู่นี้ก็ยังคงชี้ถูกจุดเข้าเป้ากันไปแบบจุกๆอีกหนึ่งคู่และสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่ไม่อยากจะพลาดแนวทางการวิเคราะห์ฟุตบอลของศุภชัยที่ก็ได้คัดตัวเด็ดๆตัวดีๆมาฝากกันในทุกวันวิธีการง่ายๆเพียงแค่กดไลค์กด subscribe กดหัวใจแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพียงเท่านี้พี่ๆก็จะไม่พลาดตัวทีเด็ดและคลิปที่ศุภชัยก็จะได้วิเคราะห์ฟุตบอลมาฝากกันในทุกวันส่วนพี่ๆท่านไหนนะครับต้องการอยากจะเป็นสมาชิกและครอบครัวเดียวกันกับศุภชัยขั้นตอนและกติกาง่ายๆก็เพียงแค่กดสมัครแอดไลน์มาที่ ไลน์ ไอ ดี แอท เอส เจ็ดสี่ ตัวย้ำอีกครั้งนะครับกับ ไลน์ ไอ ดี แอท เอส เจ็ดสี่ ตัวซึ่งในกลุ่มนี้นอกจากจะมีไว้พูดคุยแนวทางหรือการวิเคราะห์ฟุตบอลเพิ่มเติมในคู่ต่างๆแล้วสำหรับตัวทีเด็ด เอ วี พี ทั้งสเต็ปบอลชุดและตัว เอ วี พี บอลเต็งศุภชัยและทีมงานก็ได้คัดสรรมีมาฝากกันในทุกวันอย่างแน่นอนและสำหรับในวันนี้กับโปรแกรมที่ผมก็ได้มีมาฝากกันก็จะเป็นเกม Friday Night ที่ก็จะมีทั้งโปรแกรมไทยลีกลีกเอิงฝรั่งเศสบุนเดสลีกาเยอรมันเกาโชอิตาลีและลีกาสเปนมาฝากกันครับส่วนในทิศทางและแนวทางในวันนี้ทั้งหมดเจ็ดคู่จะมีเกมคู่ไหนที่น่าสนใจและมีตัวไหนที่น่าจะสร้างกำไรได้บ้างเราก็มาตามลุ้นและก็มาตามเชียร์กันเลยครับส่วนพี่ๆท่านใดมีข้อคิดเห็นเพิ่มเติมก็สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์ในคลิปนี้ของศุภชัยกันได้เลยครับและในช่วงนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็ไปเริ่มกันก่อนกับเกมไทยลีกในคู่แรกของเรากันเลยครับ สำหรับเกมคู่แรกของเราเราก็จะมาอยู่กันที่สนามธันเดอร์โดมโดยทางฝั่งเจ้าบ้านกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดก็จะเปิดรังรับการมาเยือนของจงอางผยองขอนแก่นยูไนเต็ดและสำหรับราคาแฮนดิแคปไม่กั้นก่อนเกมที่มาในคู่นี้เลทแรกก็เปิดมาที่ราคา หนึ่งจุดห้า สำหรับผลงานอันดับตารางคะแนนของคู่ในตอนนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านเมืองทองยูไนเต็ดก็ถือว่าผลงานในการออกสตาร์ทฤดูกาลของพวกเขาก็ยังถือว่าทำผลงานได้ดีที่สุดตลอดในช่วงหลายๆปีเลยครับเพราะจากผลงานในการลงสนามไปทั้งหมดหกเกมทางฝั่งเจ้าบ้านก็ยังเก็บชัยชนะมาได้สามเสมอสองแล้วก็แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวก็เลยทำให้ในตอนนี้พวกเขาก็มีอยู่ถึงสิบเอ็ดคะแนนแล้วก็รั้งอยู่อันดับที่ห้าของตารางส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนขอนแก่นยูไนเต็ดผลงานจากห้าเกมที่ลงสนามทั้งหมดเขาก็เก็บมาได้เพียงแค่สองคะแนนจากการเสมอไปทั้งหมดสองเกมและจากผลงานที่ออกมาก็เลยทำให้ในตอนนี้ทางฝั่งของขอนแก่นยูไนเต็ดก็รั้งอยู่ในอันดับบ๊วยของตารางแล้วก็มีคะแนนตามหลังรองบ๊วยอย่างเชียงรายและนครปฐมอยู่ที่สองคะแนนครับซึ่งถ้าเราจะมาดูสถิติผลงาน head to head ในการเจอกันของทั้งคู่ผลงานในการเจอกันทั้งหมดแปดครั้งทางฝั่งของเจ้าบ้านเมืองทองยูไนเต็ดก็เคยเอาชนะขอนแก่นยูไนเต็ดไปได้ทั้งหมดห้าครั้งแถมยังไม่พอถ้าเรามากางสถิติดูทั้งหมดทางฝั่งของเมืองทองก็ยังเคยแพ้กับทางฝั่งขอนแก่นไปเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นโดยที่ผลงานในการเจอกันในครั้งล่าสุดก็เป็นการเจอกันในเกมลีกคัพในช่วงต้นปีนะครับซึ่งในนัดนั้นทางฝั่งของขอนแก่นยูไนเต็ดก็เป็นฝ่ายเปิดบ้านเจ๊าให้กับทางฝั่งของเมืองทองยูไนเต็ดไปที่สกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์แล้วถ้าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านเมืองทองในตอนนี้จากสถิติที่ออกมาแม้ว่าผลงานในช่วงห้าเกมทางฝั่งเจ้าบ้านเมืองทองก็อาจจะยังคงไม่แพ้ใครมาก็จริงแต่สำหรับผลงานที่เขาเก็บชัยชนะมาได้ในช่วงนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านก็ยังเก็บชัยชนะมาได้เพียงแค่สองเกมแล้วผลงานที่เหลือก็ยังมีเกมที่เสมอให้กับทางฝั่งของคู่แข่งไปทั้งหมดอีกสามเกมโดยที่ผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านในห้านัดหลังเมืองทองยูไนเต็ดก็มีเกมที่บุกไปเสมอให้กับทางฝั่งของหนองบัวพิชยามาที่สกอร์ศูนย์ประตูศูนย์เกมต่อมาก็เปิดบ้านถล่มสุโขทัยไปที่สี่ต่อสองและสำหรับผลงานในนัดล่าสุดก็เป็นเกม เอ ซี แอล สอง ที่ทางฝั่งของเมืองทองยูไนเต็ดก็เปิดสนามราชมังเจ้าให้กับทางฝั่งของทีมเยือนอย่างเซลังกอร์จากมาเลเซียไปที่สกอร์หนึ่งประตูหนึ่งส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนขอนแก่นยูไนเต็ดในตอนนี้ซึ่งก็อย่างที่ผมก็ได้บอกไปนะครับว่าพวกเขาก็ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะมาได้เลยแม้แต่เกมเดียวทั้งทางที่โปรแกรมในห้านัดหลังทางฝั่งของขอนแก่นยูไนเต็ดก็ยังได้ลงเล่นไปเกมนัดเหย้าต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองไปถึงสี่เกมโดยผลงานที่ทางฝั่งทีมเยือนทำได้ก็มีเกมที่เปิดบ้านแพ้กับทางฝั่งของการท่าเรือไปที่สกอร์สองประตูหนึ่งเกมต่อมาก็แพ้กับทางฝั่งของทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาที่สกอร์สามประตูศูนย์นัดถัดมาก็ยังโดน บี จี ปทุมเอาชนะไปได้อีกถึงสกอร์สามประตูศูนย์และสำหรับผลงานในสองเกมหลังสุดทางฝั่งของขอนแก่นยูไนเต็ดก็ยังมีเกมที่บุกไปแพ้กับทางด้านประจวบมาที่สกอร์หนึ่งต่อศูนย์และในเกมนัดล่าสุดพวกเขาก็เพิ่งจะเปิดบ้านแบ่งแต้มกับทางฝั่งของนครปฐมมาอีกที่สกอร์ศูนย์ประตูศูนย์ครับแล้วถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาแฮนดิแคปไม้กั้นที่ให้มานะครับซึ่งในตอนนี้ราคาที่ให้มานั้นก็ยังคงเปิดมาที่ราคา หนึ่งจุดห้า โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลตอบแทนในตอนนี้ถ้าเราเลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้านเมืองทองยูไนเต็ดเรทราคาค่าน้ำที่เราได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดเจ็ดหก แต่ถ้าในเกมนัดนี้ถ้าเราเลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนขอนแก่นยูไนเต็ดเรทราคาค่าน้ำที่เราได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา สอง จุดศูนย์หนึ่ง และสำหรับกับกระแสทิศทางในฟากฝั่งต่างประเทศที่ออกมาในตอนนี้ กระแสและทิศทางแทบทั้งหมดก็ยังคงมีการปรับตัวและเอ็นเอียงไปในทางฝั่งของเจ้าถิ่นทัพเมืองทองยูไนเต็ดมากกว่าในตอนนี้ครับแม้ว่าผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านก็อาจจะมีสะดุดบ้างอยู่ในช่วงหลังๆแต่ถ้าหากเราจะดูผลงานในเฉพาะเกมที่เล่นในรังแล้วซึ่งในตอนนี้ก็เป็นเก้าเกมติดต่อกันแล้วครับที่ทางฝั่งของเจ้าบ้านเมืองทองยูไนเต็ดก็ชนะทีมเยือนมาได้สำเร็จทั้งหมดและแม้ว่ากับเรทแฮนดิแคปราคาไมก้าที่เปิดมาก็อาจจะสูงถึงราคา หนึ่งจุดห้า อยู่ในตอนนี้แต่ถ้าดูจากกระแสในต่างประเทศบวกกับเรทการจ่ายค่าน้ำที่ก็ยังมีทิศทางที่มีการปรับตัวลงมาเรื่อยๆอีกเพราะฉะนั้นในเกมนัดนี้อยู่ทางฝั่งเจ้าบ้านกิเลนผยองซึ่งผมก็มองว่าในนัดนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านก็น่าจะเป็นฝ่ายเปิดรังเอาชนะขอนแก่นยูไนเต็ดไปได้ที่สกอร์สามประตูศูนย์ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่เมืองทองจองชัย มาต่อกันกับเกมไทยลีกในคู่ที่สองซึ่งในคู่นี้ก็จะลงสนามกันเวลาหนึ่งทุ่มตรงครับโดยที่ทางฝั่งเจ้าบ้าน ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดก็จะเปิดรังรับการมาเยือนของราชบุรี เอฟ ซี และสำหรับระยะห่างราคาไม้กั้นก่อนเกมที่ให้มาในคู่นี้เรทราคาแรกก็เปิดมาอยู่ที่ราคาหนึ่งลูกสำหรับผลงานอันดับตารางคะแนนในตอนนี้ทางฝั่งเจ้าบ้าน ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดพวกเขาก็รั้งอยู่อันดับที่สามของตารางแล้วก็ทำไปได้ทั้งหมดสิบสี่คะแนนส่วนทางฝั่งทีมเยือนราชบุรี เอฟ ซี ผลงานที่ลงสนามไปเจ็ดเกมทางฝั่งทีมเยือนก็เก็บชัยชนะมาได้สองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปอีกสามเกมนะครับซึ่งในตอนนี้ทางฝั่งของทีมเยือนราชบุรี เอฟ ซี พวกเขาก็มีอยู่ที่แปดคะแนนแล้วก็รั้งอยู่อันดับที่สิบตารางแล้วถ้าเราจะมาดูผลงานในช่วงห้าเกมที่ผ่านมาทางฝั่งเจ้าบ้าน ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดพวกเขาก็มีเกมที่หลุดเสมอไปในเกมนัดเยือนให้กับนครราชสีมา เอฟ ซี ไปเพียงแค่นัดเดียวส่วนในผลงานที่เหลืออีกสี่เกมทางฝั่งเจ้าบ้านก็ยังเก็บชัยชนะไม่ได้ทั้งหมดโดยที่ผลงานในสองนัดหลังทางฝั่งของ ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดก็มีเกมที่เปิดบ้านเอาชนะแทมปิเนสโลเวอร์มาได้ในเกม เอ ซี แอล สอง ที่สกอร์สี่ประตูสองส่วนผลงานในนัดล่าสุดครับพวกเขาก็เพิ่งจะเปิดบ้านคว้าชัยจากทางฝั่งของระยอง เอฟ ซี มาได้ที่สกอร์สามประตูศูนย์ส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนราชบุรีจากผลงานในการลงสนามในช่วงห้าเกมที่ผ่านมาจากผลงานที่พวกเขาทำได้ก็ยังสามารถคว้าชัยมาได้เพียงแค่สองเกมแล้วก็มีเกมในนัดเยือนครับที่บุกไปแพ้กับทางฝั่งของเมืองทองยูไนเต็ดและลำพูนวอริเออร์มาถึงสองเกมส่วนผลงานในสามนัดหลังนอกจากที่ทางฝั่งของราชบุรีจะมีเกมที่บุกไปแพ้กับทางฝั่งของลำพูนวอริเออร์แล้วผลงานที่เหลืออีกสองเกมราชบุรีก็มีเกมที่เปิดบ้านเสมอให้กับทางฝั่งของการท่าเรือไปที่สกอร์สองประตูสองและผลงานอีกหนึ่งนัดครับพวกเขาก็เพิ่งจะเปิดบ้านถล่มนครราชสีมา เอฟ ซี ไปถึงสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์แล้วถ้าเราจะมาดูสถิติผลงาน Head to Head ในการเจอกันในช่วงสิบครั้งที่ผ่านมาผลงานส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้าน True Bangkok United ที่ก็เป็นฝ่ายทำได้ดีกว่านะครับเพราะจากผลงานในการเจอกันทั้งหมด True Bangkok United ก็เคยเอาชนะราชบุรีไปได้ถึงหกครั้งแล้วก็ยังมีเกมที่ True Bangkok ก็แพ้กับทางฝั่งของราชบุรีไปเพียงแค่สามครั้งเท่านั้นและสำหรับผลงานในการเจอกันในนัดล่าสุด True Bangkok United ก็เป็นฝ่ายบุกไปเอาชนะราชบุรีมาได้ถึงถิ่นที่สกอร์สองประตูต่อหนึ่งและถ้าเราจะมาดูจากราคาแฮนดิแคปไมกันที่ให้มานะครับซึ่งในตอนนี้ราคาก็ยังคงเปิดมาอยู่ที่ราคาหนึ่งลูกโดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลตอบแทนในตอนนี้ถ้าเราเลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้าน True Bangkok United เรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุด จุดแปดสาม แต่ถ้าในเกมนัดนี้ถ้าเราเลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนราชบุรี เอฟ ซี เรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดเก้าสี่ และสำหรับกับกระแสทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของทางด้านเจ้าบ้านทรูแบงค็อกยูไนเต็ดมากกว่าครับแม้ว่าทางฝั่งราชบุรีก็อาจจะเพิ่งถล่มทางฝั่งของโคราชมาได้ในเกมนัดที่ผ่านมาแต่ถ้าเราจะมาดูผลงานในเกมนัดเยือนของทางฝั่งราชบุรีแล้วผลงานของพวกเขาเวลาที่ได้เล่นในเกมนัดเยือนนั้นผลงานส่วนใหญ่ที่ราชบุรีทำได้ก็ไม่ดีเอาเสียเลยครับเพราะจากสถิติในห้าเกมพวกเขาก็คว้าชัยมาได้เพียงแค่เกมเดียวแล้วก็ยังแพ้ไปถึงสี่เกมแถมในตอนนี้กับกระแสและทิศทางในฝากฝั่งต่างประเทศก็ยังได้มีการเอ็นเอียงมาในฝั่งของทางด้านเจ้าบ้านทรูแบงค็อกยูไนเต็ดอีกดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่ทรูแบงค็อกนอนกอดสามแต้ม เกมคู่ที่สามเราจะมาสลับกันที่ลีกเอิงฝรั่งเศสในคู่เที่ยงคืนตรงนะครับโดยที่ในนัดนี้เจ้าถิ่นโอแซทีมอันดับที่สิบหกของตารางก็จะเปิดรังรับการมาเยือนของแบรสต์ทีมอันดับที่สิบเอ็ดตารางและสำหรับแฮนดิแคปราคาไม่กั้นก่อนเกมที่ให้มาเลทแรกในตอนนี้ก็เปิดมาอยู่ที่ราคาเสมอกันสำหรับในคู่นี้ถ้าเราจะมาดูสถิติผลงาน head to head ในการเจอกันในครั้งที่ผ่านๆมาก็ถือว่าผลงานของทั้งสองทีมที่เจอกันก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวครับเพราะจากผลงานในการเจอกันในช่วงสิบครั้งหลังสุดทางฝั่งของเจ้าบ้านโอแซก็เคยเอาชนะแบรสต์ไปเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นโดยที่ผลงานส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางฝั่งของแบสนะครับที่เป็นฝ่ายเอาชนะโอแซไปได้ถึงห้าเกมและทั้งคู่ก็ยังเคยเสมอกันไปถึงสี่เกมและสำหรับผลงานในการเจอกันในเกมนัดล่าสุดก็เป็นทางฝั่งของแบรสนะครับที่พวกเขาก็เป็นฝ่ายเปิดบ้านเอาชนะโอแซไปได้ที่สกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วถ้าเราจะมาดูสถิติผลงานในช่วงห้าเกมของทั้งสองทีมผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านโอแซแม้ว่าพวกเขาจะมีเกมที่เก็บชนะไปได้ในเกมนัดแรกที่เปิดบ้านเอาชนะนิสไปได้ที่สกอร์สองประตูต่อหนึ่งแต่ทว่ากับผลงานสี่เกมต่อมานะครับทางฝั่งของโอแซก็ยังแพ้ติดต่อกันมาถึงสี่เกมติดโดยผลงานทั้งหมดครับก็มีเกมที่บุกไปแพ้กับน็องต์ที่สกอร์สองประตูศูนย์เกมต่อมาก็บุกไปแพ้กับทางด้านเลออาฟมาอีกที่สกอร์สามประตูหนึ่งแถมผลงานในบ้านในนัดถัดมาก็ยังโดนโมนาโกบุกมาเก็บชัยชนะไปได้อีกที่สกอร์สามประตูศูนย์และสำหรับผลงานในนัดล่าสุดของโอแซก็เป็นเกมที่พวกเขาก็บุกไปแพ้กับทางฝั่งของมงปเลียมาที่สกอร์สามประตูสองนะครับซึ่งถ้าเรามาดูจากผลงานห้าเกมตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาทางฝั่งของโอแซก็ยังไม่สามารถเก็บ clean sheet มาได้เลยแม้แต่นัดเดียวและแถมยังไม่พอครับพวกเขาก็ยังทำผลงานเข้าเป้าให้กับนักลงทุนมาได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นและสำหรับผลงานของทางฝั่งทีมเยือนแม้ว่าผลงานของแบสก็อาจจะมีเกมที่สะดุดเสมอและแพ้ไปอย่างหนึ่งเกมในช่วงห้าเกมหลังสุดแต่ก็ดูเหมือนว่ากับเกมที่พวกเขาพลาดไปทั้งสองเกมนั้นก็ยังเป็นเกมที่บุกไปแพ้กับทางฝั่งของปารีส แซงต์แชร์กแมงมาที่สกอร์สามประตูต่อหนึ่งแล้วก็อุ่นเครื่องเสมอให้กับเกงกองไปที่สกอร์สองประตูต่อสองส่วนผลงานอีกสามเกมที่เหลือของทางฝั่งแบสพวกเขาก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ทั้งหมดทุกเกมครับไม่ว่าจะเป็นเกมที่เจอกับแซงเอเตียนก็ยังเปิดบ้านถล่มไปถึงสกอร์สี่ประตูศูนย์เกมที่เก็บชัยชนะในเกมต่อมาก็เป็นเกมที่ต้องเจอกับสตวมกราซแล้วก็ยังเป็นแบสที่เป็นฝ่ายเปิดบ้านเอาชนะไปได้อีกที่สกอร์สองประตูหนึ่งและสำหรับผลงานในนัดล่าสุดครับทางฝั่งของแบสก็ยังเปิดบ้านเอาชนะตูลูสมาได้อีกที่สกอร์สองประตูศูนย์ซึ่งแม้ว่าผลงานตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาแบสก็อาจจะคว้าชัยมาได้ถึงสามเกมแต่ถ้าเรามาดูผลงานในนัดเยือนห้านัดหลังสุดนะครับทางฝั่งของทีมเยือนก็ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะมาได้เลยแม้แต่เกมเดียวและถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาแฮนดิแคปไมกันที่ให้มานะครับซึ่งในคู่นี้ราคาที่ให้มานั้นก็ยังคงอยู่ที่ราคาเสมอกันโดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลตอบแทนในตอนนี้ถ้าเราเลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้านโอแซเรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา สอง จุดศูนย์สอง แต่ถ้าในตอนนี้ถ้าเราเลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนแบรสต์เรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดแปดเก้า และสำหรับกับกระแสทิศทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ กระแสและทิศทางก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปในฝั่งของทางด้านเจ้าบ้านโอแซมากกว่าครับแม้ว่ากับกระแสและทิศทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ก็อาจจะได้มีการเอ็นเอียงไปในฝั่งของด้านเจ้าบ้านโอแซนะครับแต่ถ้าเรามาดูจากผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านที่ทำได้ก็ต้องยอมรับตามตรงว่าณเวลานี้ทางฝั่งของโอแซก็พร้อมที่จะแพ้กับทางฝั่งคู่แข่งทุกทีมไม่ว่าจะเป็นเกมในนัดเหย้าหรือนัดเยือนก็ตามและแถมยังไม่พอกับสถิติผลงานในการเจอกันในครั้งก่อนๆผลงานของโอแซเวลาที่เจอกับแบรสต์ทีไรพวกเขาก็มักจะทำผลงานได้ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่เพราะฉะนั้นกับเรทราคาที่เปิดมาเพียงแค่ราคาเสมอกันแบบนี้วางทางฝั่งทีมเยือนแบรสต์ก็น่าจะได้ลุ้นมากกว่าครับดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่แบรสต์จัดได้ สำหรับเกมคู่ที่ สี่ เราก็จะมาอยู่กันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน โดยที่ในเกมนี้ครับ ก็จะเป็นการพบกันระหว่างทัพเสือเหลืองบรูเซียดอร์ทมุนด์กับทางฝั่งของโบคุม และสำหรับแฮนดิแคปราคาไม่กั้นก่อนเกมที่ให้มาในคู่นี้เรทราคาแรกก็เปิดมาที่ราคา หนึ่งจุดเจ็ดห้า ซึ่งถ้าเราจะมาดูผลงานในอันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมในตอนนี้ ทางฝั่งเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์พวกเขาก็ยังเก็บมาได้ถึง แปด คะแนน จากการลงสนามไปทั้งหมด สี่ เกม แล้วก็รั้งอยู่อันดับที่ แปด ของตาราง ส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนโบคุมนะครับผลงานตั้งแต่เปิดฤดูกาลมา พวกเขาก็ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะมาได้เลยแม้แต่เกมเดียว โดยสถิติผลงานที่ทำได้ก็มีเกมที่เสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสามเกม ซึ่งจากผลงานที่ทางฝั่งของทีมเยือนโบคุมทำได้ ก็เลยทำให้ในตอนนี้ พวกเขาก็รั้งอยู่อันดับที่ สิบหก ของตาราง แล้วก็เก็บมาได้เพียงแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้น และถ้าเราจะไปดูผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับ ผลงานจาก ห้า เกมหลังสุดโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ สาม เสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปเพียงแค่นัดเดียว โดยที่ผลงานใน สาม นัดหลังครับ พวกเขาก็มีเกมที่เปิดบ้านเอาชนะไฮเดนเฮลไปได้ที่สกอร์ สี่ประตูสอง เกมต่อมาก็เป็นเกมในนัดเยือนที่บุกไปเอาชนะคลับบรูชมาได้ที่สกอร์ สามประตูศูนย์ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และสำหรับผลงานในเกมนัดที่ผ่านมาทัพเสือเหลืองบรูเซียดอร์ทมุนด์ก็กลับพลาดท่าแพ้กับทางฝั่งของทัพม้าขาวสตุ๊ตการ์ทไปถึงสกอร์ ห้า ประตูต่อหนึ่งแล้วถ้าเราจะไปดูสถิติผลงานของทางฝั่งทีมเยือนอย่างโบคุมกันบ้าง ซึ่งจากผลงานของทางฝั่งโบคุมในช่วง ห้า เกมหลังทางฝั่งของทีมเยือนก็ยังเก็บชัยชนะมาได้เพียงแค่นัดเดียวเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึง สาม เกม โดยที่ผลงานใน สาม นัดหลังสุดโบคุมก็ยังสามารถเปิดบ้านเอาชนะรอตไวเอเซนไปได้ที่สกอร์ สามประตูหนึ่งซึ่งในเกมนี้ก็เป็นเพียงแค่เกมอุ่นเครื่องเท่านั้น เกมต่อมาครับก็บุกแพ้กับทางฝั่งของไฟบวกไปที่สกอร์ สองประตูหนึ่งและผลงานในเกมนัดล่าสุดทางฝั่งของทีมเยือนโบคุมก็ทำได้เพียงแค่เปิดบ้านเจ๊าให้กับทีมน้องใหม่อย่างโฮสไตคิวไปที่สกอร์ สองประตูสอง ซึ่งจากผลงานที่พวกเขาทำได้ครับมันก็เลยทำให้ในตอนนี้ พวกเขาก็ทำผลงานเข้าเป้าให้กับนักลงทุนมาได้เพียงแค่ สอง เกมจาก ห้า เกมหลังสุดเท่านั้น และถ้าเราจะมาดูสถิติผลงาน head to head ในการเจอกันใน สิบ ครั้งที่ผ่านมา ผลก็ปรากฏว่าทางฝั่งเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์ก็เคยเอาชนะโบคุมมาได้ สี่ ครั้ง เสมอกันไป สี่ ครั้ง แล้วทางฝั่งของทีมเยือนโบคุมก็ยังเคยเอาชนะดอร์ทมุนด์มาได้อีก สาม ครั้งด้วยเช่นกัน และสำหรับผลงานในการเจอกันในครั้งหลังสุด ก็เป็นทางฝั่งของบรูเซียดอร์ทมุนด์ที่ก็เป็นฝ่ายเปิดบ้านเอาชนะโบคุมไปได้ที่สกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่งแล้วถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาแฮนดิแคปไมกันที่ให้มาในตอนนี้นะครับเรทที่ให้มานั้นก็ยังคงอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดเจ็ดห้า โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลตอบแทนในตอนนี้ ถ้าเราเลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้านเสือเหลืองบรูเซียดอร์ทมุนด์เรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดแปดแปด แต่ถ้าในเกมนัดนี้ถ้าเราเลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนอย่างโบคุมเรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา สองจุด จุดศูนย์สาม และสำหรับกับกระแสทิศทางในฟากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของทางด้านเจ้าบ้านทัพเสือเหลืองบรูเซียดอร์ทมุนด์มากกว่าครับแม้ว่าถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาแฮนดิแคปไมกันที่ให้มาในตอนนี้ มันก็อาจจะดูสูงอยู่ก็จริงครับแต่ถ้าเราจะมาดูทั้งกระแสในการปรับตัวของอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำบวกกับกระแสในทิศทางต่างประเทศในตอนนี้ ทุกกระแสก็ยังได้มีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของทางด้านเจ้าบ้านแทบทั้งหมดและยิ่งถ้าเรามาดูผลงานในเกมที่ทางฝั่งของโบคุมต้องออกมาเยือนทางฝั่งของเสือเหลืองบรูเซียดอร์ทมุนด์ในช่วงหลังๆแล้ว ผลงานส่วนใหญ่ทางฝั่งทีมเยือนนอกจากที่พวกเขาจะแพ้ไปในเกมแล้ว ผลงานในการเก็บกินราคาแฮนดิแคปเอเชียส่วนใหญ่พวกเขาก็มักจะแพ้กับทางฝั่งเจ้าบ้านในช่วงหลังๆครับเพราะฉะนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมก็ไม่ขอคิดนานขอเลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้านทัพเสือเหลืองบรูเซียดอร์ทมุนด์ลุ้นมาแน่นอนฟันธง มาถึงเกมคู่ที่ ห้า กับศึกเกาโซอิตาลีในคู่ตีหนึ่งสี่สิบห้านาที โดยในเกมนี้ครับ ทางฝั่งเจ้าบ้านทัพปีศาจแดงดำเอซีมิลานทีมในอันดับที่ เจ็ด ของตาราง ก็จะเปิดสนามซานซิโร่รับการมาเยือนของเลเช่ทีมในอันดับที่ สิบเจ็ด ของตาราง และสำหรับราคาแฮนดิแคปไม่กั้นก่อนเกมที่ให้มาในเกมคู่นี้เรทราคาแรกก็เปิดมาอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดห้า ซึ่งในคู่นี้จากสถิติผลงานในการเจอกันในครั้งที่ผ่านๆมา ก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวครับ เพราะจากผลงานในการเจอกันในช่วง สิบ ครั้งก่อน ทางฝั่งของเจ้าบ้านเอซีมิลานก็ยังเคยเอาชนะเลเช่ไปได้ถึงหกครั้ง โดยที่พวกเขาก็ไม่เคยแพ้กับทางฝั่งของทีมเยือนเลเช่เลยไปแม้แต่เกมเดียว โดยที่ผลงานในการเจอกันในเกมนัดล่าสุด ผลงานก็เป็นทางฝั่งของเอซีมิลานเป็นฝ่ายเปิดบ้านเอาชนะเลเช่ไปได้ที่สกอร์สามประตูศูนย์แล้วถ้าเราจะมาดูผลงานในช่วง ห้า เกมหลังสุด แม้ว่าทางฝั่งของทางด้านเจ้าบ้านทัพปีศาจแดงดำเอซีมิลานพวกเขาจะทำผลงานได้ไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่ แต่ทว่ากับผลงานในเกมนัดที่ผ่านมาครับ ทางฝั่งของเอซีมิลานก็ยังสามารถบุกไปเอาชนะทัพงูใหญ่อินเตอร์มิลานทีมแชมป์เก่ามาได้ที่สกอร์สองประตูต่อหนึ่งส่วนผลงานในช่วง สอง เกมก่อนหน้าครับ พวกเขาก็ยังมีเกมที่เปิดบ้านเอาชนะ เอซีเวนิสไปได้ถึงสกอร์สี่ประตูศูนย์ก่อนที่ผลงานอีกหนึ่งเกม ทางฝั่งของทัพปีศาจแดงดำเอซีมิลานก็เพิ่งจะเปิดบ้านแพ้กับทางฝั่งของทัพหงแดงลิเวอร์พูลไปในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่สกอร์สามประตูต่อหนึ่งส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนเลเช่ในช่วง ห้า เกมหลังสุด แม้ว่าพวกเขาจะมีเกมที่เปิดบ้านเอาชนะกายาลีมาได้ แต่ในส่วนผลงานที่เหลือทางฝั่งของเลเช่ก็ยังมีเกมที่เสมอไป สอง เกมแล้วก็แพ้ไปอีก สอง เกมด้วยกัน โดยที่ผลงานใน สาม เกมหลังครับทางฝั่งของทีมเยือนก็ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะมาได้เลยแม้แต่เกมเดียว และสำหรับผลงานทั้งหมดที่พวกเขาทำได้ ก็มีเกมที่ทางฝั่งของเลเช่ก็บุกไปเสมอให้กับทางฝั่งทัพกระทิงหินโตริโนไปที่สกอร์ศูนย์ประตูศูนย์เกมต่อมาก็เปิดบ้านเจ้าให้กับทางฝั่งของปาม่าไปที่สกอร์สองประตูสองและสำหรับผลงานในเกมนัดล่าสุดทางฝั่งของเลเช่ก็ยังโดนซัสโซโลบุกมาเอาชนะไปได้ที่สกอร์สองประตูศูนย์และถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาไมกันที่ให้มานะครับซึ่งในตอนนี้เรทที่ให้มานั้นก็ยังคงอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดห้า โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลตอบแทนในตอนนี้ ถ้าเราเลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้านเอซีมิลานเรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา สองจุดศูนย์หก แต่ถ้าในเกมนัดนี้ถ้าเราเลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนเลเช่เรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดแปดห้า และสำหรับกับกระแสทางในฟากฝั่งต่างประเทศที่ออกมา กระแสและทิศทางในตอนนี้ก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของทางด้านเจ้าบ้านทัพปีศาจแดงดำเอซีมิลานมากกว่า แม้ว่าถ้าเราจะมาดูสถิติผลงานในการเจอกัน ก็ต้องยอมรับนะครับว่าทางฝั่งเจ้าบ้านก็ยังคงมีสถิติที่ข่มทางฝั่งทีมเยือนอยู่มาก แต่ถ้าจะให้ดูจากราคาแฮนดิแคปไมก้าที่ให้มา ในส่วนตัวของผมเองผมก็ยังคงมองว่ากับผลงานที่ยังคงลุ่มๆดอนๆของทางฝั่งเจ้าบ้าน มันก็น่าจะทำให้ในเกมนัดนี้ พวกเขาก็มีสิทธิ์ที่จะหลุดเสมอสูงครับ เพราะถ้าหากว่าเราจะมาดูผลงานตั้งแต่เปิดฤดูกาลมา มันก็ยังไม่มีเกมช่วงไหนเลยครับที่ทางฝั่งของเจ้าบ้าน เอซี มิลานจะเก็บชนะมาได้สองเกมติดต่อกันทั้งๆที่พวกเขาก็มีโอกาสที่จะทำได้ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่เลเช่เฮลันจอ เรามาต่อกันที่ลาลิก้าสเปนในคู่ตีสองตรง ซึ่งในเกมนั้นนี้ครับ เจ้าถิ่นเรอัลบายาโดลิดก็จะเปิดรังรับการมาเยือนของมายอร์กาและสำหรับแฮนดิแคปราคาเมกาที่ให้มา ในคู่นี้เลทแรกก็เปิดมาที่ราคาเสมอกัน และถ้าเราจะมาดูผลงานอันดับตารางคะแนนในฤดูกาลนี้ของทั้งสองทีม ทางฝั่งเจ้าบ้านเรอัลบายาโดลิดผลงานในการลงสนามไปทั้งหมดเจ็ดเกม พวกเขาก็เก็บชนะไปได้เพียงแค่เกมเดียวเสมอไปสองแล้วก็ทำไปได้ทั้งหมดห้าคะแนน ส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนมายอร์ก้าผลงานจากการลงสนามไปทั้งหมดเจ็ดเกมเท่ากัน พวกเขาก็เก็บชนะมาได้สามเสมอสองแล้วก็แพ้ไปอีกสองเกม ซึ่งจากผลงานที่พวกเขาทำได้ก็ยังทำให้ในตอนนี้ทางฝั่งของมายอร์ก้าก็รั้งอยู่อันดับที่ห้าของตารางแล้วก็มีอยู่สิบเอ็ดคะแนน แล้วถ้าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้าน ซึ่งจากผลงานในห้าเกมหลังสุด ผลงานที่ดีที่สุดของบายาโดลิดพวกเขาก็ทำได้เพียงแค่เก็บผลเสมอมาสองเกม จากการเจอกับเลกาเนสและทางฝั่งของเรอัลโซซิดาดส่วนในผลงานที่แพ้ไปอีกสามเกมทางฝั่งของบายาโดลิดก็ยังมีเกมที่บุกไปโดนบาร์ซ่าถลุงมาที่สกอร์เจ็ดประตูศูนย์เกมต่อมาก็บุกไปโดนทางฝั่งของเซลตาบิโกเอาชนะมาได้อีกที่สกอร์สามประตูหนึ่งและสำหรับผลงานในเกมนัดล่าสุดพวกเขาก็เพิ่งจะโดนเซบีย่าอัดคาบ้านไปที่สกอร์สองประตูหนึ่งครับส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนมายอร์ก้าในช่วงห้าเกมที่ผ่านมาทางฝั่งของมายอร์ก้าครับพวกเขาก็ยังสามารถคว้าชัยไปได้สามเกมจากการเอาชนะมาได้ทั้งเลกาเนส เรอัลโซซิดาดและเรอัลเบติสส่วนผลงานที่เหลืออีกสองเกมทางฝั่งของทีมเยือนมายอร์ก้าก็ยังมีเกมที่เปิดบ้านเสมอกับทางฝั่งของเซบีย่ามาที่สกอร์ศูนย์ประตูศูนย์และสำหรับผลงานที่เหลืออีกหนึ่งเกมทางฝั่งของมายอร์ก้าก็กลับพลาดท่าเปิดบ้านแพ้กับบีริวมาที่สกอร์สองประตูหนึ่งแต่ถ้าดูจากผลงานภาพรวมในตอนนี้ครับทางฝั่งของทีมเยือนก็ยังสามารถทำผลงานเข้าเป้าให้กับนักลงทุนมาได้ถึงสามเกมจากในช่วงห้าเกมที่ผ่านมาแล้วถ้าเราจะมาดูสถิติผลงานในการเจอกันในครั้งที่ผ่านมาซึ่งผลงานในการเจอกันทั้งหมดสิบครั้งทางฝั่งเจ้าบ้านบายาโดลิดก็เคยเอาชนะมายอร์ก้ามาได้ถึงหกครั้งส่วนในผลงานที่เหลืออีกสี่ครั้งที่เจอกันก็เป็นเกมที่ทางฝั่งของมายอร์ก้าก็เคยเอาชนะบายาโดลิดมาได้อีกสองครั้งและทั้งคู่ก็ยังเสมอกันไปอีกสองครั้งนะครับและสำหรับผลงานในการเจอกันในเกมนัดล่าสุดก็เป็นทางฝั่งของบายาโดลิดที่ก็เป็นฝ่ายเปิดบ้านเจ้าให้กับมายอร์ก้าไปที่สกอร์สามประตูสามสำหรับในเกมคู่นี้ถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาไมก้าที่ให้มานะครับซึ่งในตอนนี้ราคาที่เปิดมาก็ยังคงอยู่ที่ราคาเสมอกันโดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลตอบแทนในตอนนี้ถ้าเราเลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้านเรอัลบายาโดลิดเรทราคาค่าน้ำที่เราได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา สองจุดหนึ่งสอง แต่ถ้าในเกมนั้นนี้ถ้าเราเลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนมายอร์ก้าเรทราคาค่าน้ำที่เราได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดแปดศูนย์ และสำหรับกับกระแสทางในฝากฝั่งต่างประเทศที่ออกมาในตอนนี้กระแสก็ยังได้มีการเอ็นเอียงไปในฝั่งของทางด้านทีมเยือนมายอร์ก้ามากกว่าซึ่งก็ชัดเจนนะครับทั้งกระแสและทิศทางในต่างประเทศบวกกับผลงานของทางฝั่งทีมเยือนมายอร์ก้าที่พวกเขาก็ยังทำผลงานได้ดีกว่าทางฝั่งของทางด้านเจ้าบ้านอยู่ในตอนนี้และแม้ว่ากับผลงานในการเจอกันในครั้งเก่าๆกับเกมที่ทั้งสองทีมก็เคยเจอกันมาที่เรทราคาเสมอกันผลการส่วนใหญ่นั้นก็มักจะจบลงด้วยผลเสมอมากกว่าแต่กับผลงานในหน้าปัจจุบันที่ทั้งสองทีมก็ยังคงมีผลงานที่แตกต่างกันอยู่แบบนี้ทางที่ดีผมก็ขอเลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดครับดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่มายอร์ก้าพาเพลิน และเราก็มาอยู่กันที่เกมคู่ที่ เจ็ด คู่สุดท้ายกับลิกเอิงฝรั่งเศสในคู่ตีสองตรง โดยที่เกมนี้เจ้าบ้านจ่าฝูงอย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงก็จะเปิดสนามปาร์คเดอแปรงรับการมาเยือนของแรนทีมอันดับที่ แปด ของตาราง และสำหรับราคาแฮนดิแคปไม่กั้นก่อนเกมที่เปิดมาในคู่นี้เลทแรกก็เปิดมาอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดสองห้า ซึ่งถ้าเราจะมาดูสถิติผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านเปแอสเชในช่วง ห้า เกมที่ผ่านมา ผลงานที่พวกเขาทำได้ก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ถึง สี่ เกม แล้วก็มีเกมที่พลาดบุกไปเสมอให้กับแรงมาในเกมนัดล่าสุดที่สกอร์หนึ่งประตูศูนย์เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้น ส่วนในผลงาน สี่ นัดก่อนหน้าครับทางฝั่งของปารีสแซงต์แชร์กแมงก็ยังสามารถเปิดบ้านถล่มมงโปลิเย่ไปได้ถึงสกอร์หกประตูศูนย์ผลงานในเกมต่อมาก็บุกไปเอาชนะลิวมาได้อีกที่สกอร์สามประตูหนึ่งเกมในนัดถัดมาก็เป็นฝ่ายเปิดบ้านเอาชนะแบรสต์มาได้อีกที่สกอร์สามประตูหนึ่งเช่นกัน และสำหรับผลงานอีกหนึ่งนัดครับก็เป็นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ทางฝั่งของเปแอสเชก็เปิดบ้านเอาชนะคิโรนาไปได้ที่สกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนอย่างแรนในช่วง ห้า เกมที่ผ่านมา ผลงานที่พวกเขาทำได้ก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้สองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปอีกสองเกม แต่ทว่ากับผลงานใน สาม เกมหลังสุดทางฝั่งของทีมเยือนก็ยังเก็บชัยชนะมาได้เพียงแค่นัดเดียวจากเกมที่เปิดบ้านเอาชนะมงโปลิเย่มาได้ที่สกอร์สามประตูศูนย์ส่วนในผลงานที่เหลืออีกสองเกมครับก็เป็นเกมที่ทางฝั่งของแรนก็บุกไปแพ้กับทางฝั่งของแรงมาที่สกอร์สองประตูหนึ่งและกับผลงานในเกมนัดล่าสุดพวกเขาก็มีเกมที่เปิดบ้านเสมอกับทางฝั่งของลองไปที่สกอร์หนึ่งประตูหนึ่งแล้วถ้าเราจะมาดูสถิติผลงาน head to head ในการเจอกันของคู่นี้เชื่อหรือไม่ครับว่าผลงานในการเจอกันทางฝั่งของเจ้าบ้านปารีสแซงต์แชร์กแมงก็เคยเอาชนะแรนมาได้เพียงแค่สี่เกมเท่านั้นโดยในผลงานที่เหลือก็ยังมีเกมที่ทั้งสองทีมก็ยังเสมอกันไปสองเกมแล้วทางฝั่งของทีมเยือนอย่างแรนก็ยังเคยเอาชนะปารีสแซงต์แชร์กแมงมาได้อีกถึงสี่เกมครับและสำหรับผลงานในการเจอกันในเกมนัดที่ผ่านมาปารีสแซงต์แชร์กแมงก็เป็นฝ่ายเปิดบ้านเอาชนะแรนมาได้เพียงแค่สกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์และสำหรับในเกมคู่นี้ถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาแฮนดิแคปไมกันที่ให้มาจากเรทแรกครับก็เปิดอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดสองห้า แต่ในตอนนี้ราคาก็ได้มีการขยับปรับตัวโดยก็ไหลไปอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดห้า ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลตอบแทนในตอนนี้ถ้าเราเลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้านปารีสแซงต์แชร์กแมงเรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา สองจุดศูนย์เจ็ด แต่ถ้าในเกมนัดนี้ถ้าเราเลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนแรนเรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดแปดสี่ และสำหรับกับกระแสทิศทางในฝั่งฝั่งต่างประเทศที่ออกมาในตอนนี้กระแสและทิศทางก็ยังได้มีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของทางด้านเจ้าบ้านปารีสแซงต์แชร์กแมงมากกว่าแม้ว่าผลงานในการเจอกันในครั้งเก่าๆก็อาจจะมีบ้างเป็นบางช่วงนะครับที่ทางฝั่งของปารีสแซงต์แชร์กแมงก็แทบจะไม่เคยเอาชนะแรนมาได้เลยแต่ทว่าสำหรับผลงานในฤดูกาลนี้ของทางฝั่งเจ้าบ้านพวกเขาก็กลับมาทำผลงานได้ดีเกินคาดทั้งๆที่ซูเปอร์สตาร์ของทีมก็เพิ่งจะย้ายทีมออกไปและยิ่งไปกว่านั้นกับเกมที่ทางฝั่งของปารีสแซงต์แชร์กแมงถูกมองว่าไปต่ออยู่ที่ราคา หนึ่งจุดห้า ผลงานในสองนัดหลังกับเกมที่ได้เล่นในสนามปาร์คเดอแปงทางฝั่งเจ้าบ้านก็ยังสามารถเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะและกินราคาไปได้ทั้งสองเกมเพราะฉะนั้นแม้ว่าถ้าดูจากผลงานในการเจอกันมันก็ยังสุ่มเสี่ยงอยู่พอสมควรนะครับที่ทางฝั่งเจ้าบ้านจะไม่สามารถเก็บชัยชนะไปได้ในนัดนี้แต่สำหรับในมุมมองของผมเองแล้วผมก็ยังคงมองว่าทางฝั่งของเจ้าถิ่นปารีสแซงต์แชร์กแมงก็น่าจะเป็นฝ่ายเปิดบ้านถล่มแรนไปได้แบบเบาๆที่สกอร์สามประตูศูนย์ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจะขอชี้ชัดไปที่อยู่เปเอเชเท่จะตาย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลแนวทางตัวเด่นๆที่ผมก็ได้คัดมาทั้ง เจ็ด คู่ในวันนี้ แต่ก่อนที่จะจบคลิปของเรา เราก็มาสรุปแนวทางที่ได้ให้ไปกันสั้นๆอีกรอบกันก่อนครับ โดยในเกมคู่แรกครับ ก็จะเป็นเกมที่กิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดก็จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของขอนแก่นยูไนเต็ดซึ่งกับแนวทางของผมในเกมคู่นี้ก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้านเมืองทองกับเรทราคานั้นก็ให้เลือกเชียร์ไปที่ราคา หนึ่งจุดห้า เกมคู่ที่สอง แบงค็อกยูไนเต็ดก็จะเปิดรังรับการมาเยือนของราชบุรี เอฟ ซี ซึ่งกับแนวทางของผมเองในเกมคู่นี้ก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้านแบงค็อกยูไนเต็ดเรทราคาไม่กั้นไปที่ราคาหนึ่งลูก เกมคู่ที่สาม โอแซก็จะเปิดรังรับการมาเยือนของทางฝั่งทีมเยือนอย่างแบรสต์และกับแนวทางของผมในเกมคู่นี้ก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนแบรสต์เรทราคานั้นก็ให้เลือกเชียร์ที่ราคาเสมอกัน เกมคู่ที่สี่ ทัพเสือเหลืองบรูเซียดอร์ทมุนด์ก็จะเปิดรังรับการมาเยือนของฝั่งโบคุมซึ่งกับแนวทางของผมเองในเกมคู่นี้ก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าถิ่นทัพเสือเหลืองบรูเซียดอร์ทมุนด์กับเรทราคานั้นก็ให้เลือกเชียร์ไปที่ราคา หนึ่งจุดเจ็ดห้า เกมคู่ที่ห้า เอซี มิลานก็จะเปิดรังรับการมาเยือนของทางฝั่งเลเช่ซึ่งกับแนวทางที่ผมให้เลือกเชียร์ในเกมคู่นี้ก็อยู่ทางฝั่งทีมเยือนเลเช่เรทราคาก็ให้เลือกอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดห้า เกมคู่ที่หก เรอัลบายาโดลิดก็จะเปิดรังรับการมาเยือนของมายอร์ก้าซึ่งกับแนวทางของผมเองในเกมคู่นี้ครับก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนมายอร์ก้ากับเรทราคานั้นให้เลือกเชียร์ไปที่ราคาเสมอกัน เกมคู่สุดท้ายปารีส แซงต์แชร์กแมงก็จะเปิดรังรับการมาเยือนของแลนและกับแนวทางที่ผมก็ให้เลือกเชียร์ในเกมคู่นี้ก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้านปารีส แซงต์แชร์กแมงกับเรทราคาไม่กั้นนั้นก็ให้เลือกเชียร์ไปที่ราคา หนึ่งจุดห้า ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลของผมในวันนี้และก่อนจะจากกันก็อย่าลืมครับกับช่องทางติดต่อที่ผมก็ได้ฝากไว้กับ ไลน์ แอด เอส เจ็ดสี่ ตัวหรือถ้าหากพี่ๆท่านใดชื่นชอบหรือถูกอกถูกใจกับแนวทางที่ผมก็ได้ให้ไปในวันนี้ก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดติดตามให้กับทางช่องของศุภชัยกันด้วยนะครับและสำหรับในวันนี้ก็หมดเวลาของผมแล้วเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ